วันนี้เรามาผสมปุ๋ยนะครับ รองพื้น อ้อยนะครับ วันนี้เราใช้สูตร 1688 นะครับ ผสมกับ ปุ๋ยมูลวัวอัดเม็ดนะครับ เราจะเพิ่ม ฟาโรดานไปด้วยนะครับ เพื่อ ตัวนี้นะครับ อ๋อ ฟาโตซานนะครับ เพื่อ กำจัดพวกหนอนกอนะครับ สังเกตไหมครับว่าอ้อยของเราขึ้นมาแบบว่าแทงหน่อออกมาแล้วก็ หน่อตายนะครับ วันนี้เราก็จะมาป้องกันนะครับ ผสมปุ๋ยรองพื้นแล้วก็ ใส่ ฟาโตซานนะครับ ป้องกันไปด้วยนะครับ ในตัวนะครับ เพื่อ
หมดเลย
ป้องกันอ้อยครับ เพื่อป้องกันหนอนกอจาก อ้อยนะครับ ที่มันมากัดกิน อ้อยเราครับ สังเกตไหมครับ พออ้อยมันขึ้นมาโตขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมาตายนะครับเนี่ยครับ สาเหตุนะครับ คือหนอนกอนะฮะ นี่ฮะเราใช้ ปุ๋ยสูตร 1688 นะครับ กับปุ๋ยมูลวัวนะครับนี่ฮะ เราจะฟื้นฟูสภาพดินไปในตัวนะครับ ด้วยปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ผสม ฟาโตซานครับวันนี้เราจะโรยไปนะครับ ตัวนี้จะช่วยกำจัดนะครับ พวกหนอนกอนะฮะที่จะมากินอ้อยของเรานะครับ นี่ฮะ เรามาผสมกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมา ปลูกอ้อยกันนะครับ แปลงข้างก็เห็นนะครับ มันสำปะหลังของเรานะฮะ ก็ ค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับ ก็มาผสมกันเลยครับ บับ เราก็ผสมกันเลยครับ นี่ครับสูตรรองพื้นของเรานะฮะใช้ปุ๋ย อะไรก็ได้นะฮะสูตร15 15หรือ16 88ก็ได้แล้วแต่ต้นทุนเรานะครับ ผสมกับ ฟาโรดานหรือฟาโตซานนะฮะ เราจะป้องกัน หนอนกอ แล้วก็แมลงต่างๆไปในตัวนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ หรือปุ๋ยมูลวัวนะครับ เพื่อฟื้นฟูสภาพดินไปในตัวนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ